มีตำนวนกล่าวว่าในคืนที่พระจันทร์เปลี่ยนเป็นสีแดงมีจะฝูงหมาป่าขนาดใหญ่ออกไล่ล่าทุกสิ่งมีชีวิตหมาป่าแต่ละตัวตัวใหญ่เท่ากับหมีและทุกคนอยู่ใต้จ่าฝูงที่ตัวใหญ่ที่สุดตัวมันใหญ่เท่าช้างดวงตาสีแดงกรงเล็บและขนทำทั้งตัวภายใต้เขี้ยวและกรงเล็บนี้เท่าสิ่งมีชีวิตล้วนเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นเสือหมีหรือแม้แต่มนุษย์ทุกสิ่งจะถูกไล่ล่าและสังหารจนสิ้นตำนานเรื่องนี้เล่าในหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง เด็กชายยากไร้คนหนึ่งเขามั่งแม่ของเขาที่ป่วยเล่านิทานให้ฟังเสมอเด็กชายอาศัยอยู่กับแม่แค่สองคนแม่ของเขาป่วยจนได้แต่นอนพักบนเตียงกิจการที่พวกเขาสามารถทำด้วยกันได้คือการเล่านิทานก่อนนอนเพราะความจนของพวกเขาทำให้ไม่มีหนังสือนิทานเยอะนักมีเพียงสามเล่มที่อ่านเวียนกันไปมีทั้งเรื่องเด็กชายและลูกแก้ววิเศษอัศวินผู้ล้มเหลวและนิทานตำนานหมาป่าเป็นเรื่องปวดของเด็กหนุ่มแม้แม่ของเขาจะบอกว่ามันดูโหดร้ายไปหน่อยสำหรับเรื่องก่อนนอนแต่สำหรับเด็กชายเรากลับชื่นชอบมันพิเศษเด็กชายต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปขออาหารจากโบสถ์เพื่อไว้ให้แม่ทานตอนกลางวันหลังจากกลับจากโบสถ์แล้วเขาจะทำอาหารเช้าเตรียมให้แม่ของเขา หลังจากจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วเขาจะเตรียมนำให้แม่ของเขาล้างหน้าและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่ของเขาก่อนจะนำอาหารเช้ามาให้เด็กชายจะรอจนแม่ของเขาทานข้าวเสร็จแล้วเก็บจานและช้อนใส่ถังเตรียมล้างหลายครั้งแม่ของเขามักบอกให้เด็กชายไปทำธุระได้ไม่จำเป็นต้องรอแต่เด็กชายไม่อยากให้มีจานที่ทานข้าวเสร็จแล้ววางไว้ใกล้แม่ของเขาเกินไปเพรามันอาจพามดมากัดแม่ของเขาได้เด็กชายมันนำเอาอาหารจากโบ๊ทมาวางใกล้กับแม่เขาในระยะที่แม่ของเขาสามารถใช้ไม้หรือมือเอื้อมไปถึงหลังจากเด็กชายดูแลแม่เขาเสร็จแล้ว เขาจะเข้าป่าไปเก็บของป่าเพื่อไว้ทำอาหารบางครั้งเขาก็มีผู้ใหญ่มาจ้างในช่วยเก็บผักผลไม้บางครั้งพวกเขาก็จ้างให้งานเล็กๆน้อยๆทำถ้าโชคดีได้งานเด็กชายก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายในป่าพอตกเย็นเด็กชายก็จะกลับมาบ้านทำอาหารให้แม่ของเขาก่อนหลังจากที่แม่เขาทานอาหารเสร็จเขาก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวถ้าวันไหนที่อากาศร้อนเหงื่อของแม่เขาออกมากกว่าปกติเขาก็จะพาแม่ของเขาไปอาบน้ำหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับแม่ของเขาแล้วเขาก็จะทำความสะอาดจานชามและบ้านและเด็กชายก็จะมานั่งฟังนิทานจากแม่ของเขาทุกวัน หลายครั้งเด็กชายมันเสียยอเงินไปกับค่ายาของแม่เขาเพราะสภาพการเงินทำให้เธอไม่สามารถได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่เด็กชายต้องเข้าป่าเขามักต้องเดินผ่านนอเด็กๆรุ่นเดียวกับเขาที่ได้เรียนหนังสือและฝึกฟันดาบเด็กบางคนยาก็เป็นนักปราชญ์บางคนก็อายากเป็นอัศวินเด็กชายดำเนินชีวิตวันแล้ววันเล่าซ้ำไปซ้ำมาสุดท้ายแม่ของเขาก็เสียชีวิตในสองปีต่อมาเด็กชายรู้สึกว่างเปล่าเขาไม่รู้ว่าควรใช้ชีวิตอย่างในต่อไปดีเขายังคงตื่นตาเช้าไปรับอาหารจากโบสถ์ออกไปหาของป่าและรับจ้างทำงานบางครั้ง ชีวิตของเขายังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนในคืนหนึ่งพระจันทร์เริ่มมีเงาบางอย่างกลืนกินดวงจันทร์ค่อยๆถูกกลืนกินไปที่ละส่วนดวงจันทร์ถูกกลืนกินมากขึ้นเรื่อยๆจากเศษเดียวก็กลายเป็นครึ่งจากครึ่งก็กลายสามในสี่ส่วนจากสามในสี่เงาก็กลืนกินดวงจันทร์ได้ครบทั้งดวงดวงจันทร์หายจากท้องฟ้าไม่ครู่หนึ่งก่อนปรากฏออกมาเปลี่ยนเป็นดวงจันทร์สีแดงเสียงหมาป่าร้องดังขึ้นทุกคนในหมู่บ้านต่างแตกตื่นรวมถึงเด็กชายเขาตื่นขึ้นและเดินออกมาจากบ้านเขามองเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนเป็นสีแดงเด็กชายนึกว่านิทานที่แม่เขาเคยอ่านให้ฟอ อังในทันที ผู้ชายในหมู่บ้านต่างพากันออกมาเพื่อป้องกันหมู่บ้านเด็กๆและผู้หญิงต่างหลบกันอยู่ในบ้านเด็กและผู้หญิงบางกลุ่มต่างก็พากันไปหลบในโบสถ์ทุกคนต่างหวาดกลัวเพราะนิทานตำนานหมาป่าต่างเป็นเรื่องที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จัก เด็กชายเลือกที่จะใส่อุปกรณ์ที่เขาใส่เวลาไปหาของป่าแล้วออกไปปกป้องหมู่บ้านพร้อมกับผู้ชายคนอื่นเด็กชายไม่อยากอยู่ในที่แคบแล้วโดนล้อมหากเขาเห็นว่าสถานการณ์เริ่มแย่ลงเขาจะไปสามารถตัดสินใจหลบหนีออกจากหมู่บ้านได้ทันทีเมื่อเด็กชายไปร่วมกับคนอื่นเขาก็เห็นเด็กผู้ชายบางคนที่มีอายุใกล้เคียงงอกับเขาเด็กเหล่านั้นคือกลุ่มเด็กที่ฝึกฝนการต่อสู้และการฟันดาบเพื่อเป็นอัศวินพวกเขาต่างกระตือรือร้นเพื่อพิสูจน์ความสามารถทุกคนต่างมีทั้งชุดเกราะและดาบบางคนใส่เกราะเต็มตัวบางคนใส่เกราะบางส่วนผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ ก็มีที่ใส่เกราะเหมือนกันแต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ไม่ได้มีชุดเกราะและใช้อุปกรณ์การเกษตรเป็นอาวุธด้วยเด็กชายมีเพียงมีดสั้นกับเชือดหนึ่งเส้นเท่านั้นเสียงหอนดังขึ้นหมาป่าพร้อมกับฝูงหมาป่าขนาดใหญ่ต่างวิ่งเข้ามาใส่หมู่บ้าน ทุกคนต่างหวาดกลัวมีเห็นว่าหมาป่ามีขนาดใหญ่เท่าหมีและยิ่งสิ้นหวังเมื่อพวกเขาเห็นหมาป่าที่ตัวใหญ่เกือบเท่าช้างอยู่อีกหนึ่งตัวแม้มีบางคนที่พยายามตะโกนเรียนสติของทุกคนแต่ไม่เป็นผลฝูงหมาป่าต่างพากันวิ่งเข้าจู่โจมหมู่บ้านบางคนวิ่งหนีบางคนหวาดกลัวจนยืนนิ่งเหมือนเป็นรูปปั้นบางคนพุ่งเข้าหาหมาป่าอย่างห้าวหาญเด็กชายเห็นสถานการะที่สู้ดีเขาตัดสินใจหลบหนีและทิ้งหมู่บ้านเมื่อเด็กชายวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านมาได้สักพักเขาใช้เชือกที่ติดตัวมามัดระหว่างต้นไม้สองต้นเพื่อเป็นกับดักเด็กชายหลบหนีต่อจากทิ้งตัว ลงไปคลุกตัวกับบ่อโคลนก่อนจากจะเดินต่อไปอีกสักพักก่อนที่เด็กชายจะปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้เด็กชายเหนื่อยล้าและความง่วงก็เริ่มเข้ามาแต่เด็กชายก็ต้องตื่นด้วยความตกใจเมื่อเขาเห็นนะว่าหมาป่าที่ตัวใหญ่ที่สุดในฝูงกลับมาปรากฏตัวอยู่ใกล้เขาเจ้าหมาป่าจะฝูงปากและกรงเล็บบอเปื้อนไปด้วยเลือดแต่เจ้าหมาป่ายังยืนอยู่เฉยๆเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่เด็กชายหวาดกลัวจนเขาเผลอหยุดหายใจแต่เพราะเจ้าหมาป่าไม่ยอมจากไปไหนสุดท้ายเด็กชายเลยเผลอถอนหายใจ ทันใดที่เด็กชายกลับมาหายใจเจ้าหมาป่ารู้รู้ตำแหน่งเด็กชายในทันทีมันกระโจมเข้าโจมตีเด็กชายจนกิ่งไม้ที่เด็กชายอยู่หักกระเด็นเด็กชายกระเด้งตกลงสู่พื้นดินเด็กชายแขนซ้ายหักทันทีและมีดกกระเด้งหายจากตัวเขาไปแม้เด็กชายจะพยายามวิ่งหนีแต่เพียงไม่กี่ก้าวเจ้าหมาป่าก็วิ่งเข้ามาตะปะบอเท้าใส่เด็กชายจนกระเด็นอีกครั้งขาทั้งสองข้างหักปลิวไปมาไม่ต่างจากเศษผ้าเด็กชายร้องด้วยความเจ็บปวดจนเกือบจะหมดสติแต่เด็กชายก็ยังพยายามใช้แขนข้างที่เหลือคลานหนีเจ้าหมาป่าเจ้าหมาป่าประมาณใจต่อสภาพของเด็กชายเลยถามออกไป ทำไมเจ้าต้องพยายามกระเสือกกระสนทั้งที่รู้ว่าจะต้องตาย หลังจากที่เจ้าหมาป่าถามเด็กชายตกใจต่อเสียงเขาไม่เคยคิดว่าจะมีหมาป่าพูดได้ทำไมท่านถึงถามแบบนั้นมันปกติไม่ใช่หรือไงที่สิ่งมีชีวิตจะยากมีชีวิตอยู่ เด็กชายตอบกลับเจ้ารู้อยู่แก่ใจไม่ใช่หรอกว่าเจ้าไม่มีทางรอดจากเขี้ยวและกรงเล็บของข้าได้มีมนุษย์ที่ตัวใหญ่กว่าเจ้ามีมนุษย์ที่ฉลาดกว่าเจ้าและมีมนุษย์ที่เก่งการต่อสู้มากกว่าเจ้าแต่มนุษย์เหล่านั้นก็ไม่รอดท่านพูดถูกมีคนมากมายที่ฉลาดและเก่งกว่าข้าไม่ว่าข้าจะแย่แค่ไหนข้าก็ยังอยากมีชีวิตเด็กชายยังคงคลานต่อไป ทำไมเจ้าต้องพยายามต่อให้เจ้ารอดจากคืนนี้ไปได้ สุดท้ายเจ้าก็ต้องตายอยู่ดี ค่ะข้าไม่มีสิ่งใดเลยไม่มีได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือไม่ได้มีโอกาสฝึกฟันดาบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากนี้จะใช้ชีวิตยังไงข้าไม่มีอะไรเลยสิ่งเดียวที่มีค่ามากที่สุดของข้าคือชีวิตของข้าเด็กชายยังคงคลานต่อไปแต่เริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเพราะเป็นสิ่งมีความที่มีค่าที่สุดของเจ้า เจ้าเลยหวงแหนมัน ถ้าท่านพูดไม่ผิดมันไม่เพียงเป็นสิ่งเดียวที่มีค่ามันที่สุดแต่เพราะยังมีมันค่าถึงยังระลึกถึงสิ่งงอดีๆที่ข้าเคยได้รับได้ เด็กชายยังหยุดนิ่งพยายามหายใจก่อนจะเริ่มคลานอีกครั้งถ้าถ้าท่านรู้ไหมเรื่องของท่านมีในนี้ เด็กชายสิ้นลมหายใจพร้อมกับแสงตะวันที่กำลังส่องสว่างขึ้นเจ้าหมาป่าได้เดินกลับหายเข้าไปตามเงามืดในป่าราวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า